รายการต่อไปนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนครับ สนับสนุนโดย วี ที Markets Trading can be easy เอ เอ็กซ์ Pro เทเลกโปนะครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอ เอ็กซ์ Pro เทเลกโป Forex for you ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีครับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับผม สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ
ตัวนี้เป็นการเก็บตกข่าวเศรษฐกิจนะครับนักลงทุนครับ มีการอัปเดตนะครับถึงแผนการเดินทางของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับ สีจิ้นผิงออกเดินทางจากบาหลีแล้ว เตรียมเข้าร่วมประชุมเอเปกที่ไทยครับสำนักข่าวซินหัวของทางการจีนรายงานว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแห่งประเทศจีนได้ออกเดินทางจากบาหลีเพื่อมุ่งสู่จังหวัดกรุงเทพมหานครของประเทศไทยแล้วในวันนี้ โดยเขาจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดเอเปกกับบรรดาผู้นำประเทศสมาชิก หลังจากเพิ่งเสร็จสิ้นการประชุมสุดยอด จี ทเวนตี้ ที่เกาะบาหลีของประเทศอินโดนีเซียครับ นอกจากนี้ยังมีการระบุด้วยนะครับว่าประธานาธิบดีสีเนี่ยจะเข้าร่วมการประชุมระดับทวิภาคีกับประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์แห่งฟิลิปปินส์ในช่วงบ่ายวันนี้นอกรอบการประชุมเอเปกครับ นี่คือการอัปเดตล่าสุดครับ ต่อมาเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธเช้านี้ขู่ตอบโต้สหรัฐหากยังซ้อมรบบนคาบสมุทรเกาหลี เกาหลีเหนือนะครับได้ยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้ไปยังน่านน้ำนอกชายฝั่งตะวันออกในวันนี้ซึ่งเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่ มีการออกมาเตือนนะครับว่าจะทำการตอบโต้สหรัฐหากยังคงดำเนินการฝึกซ้อมทางการทหารร่วมกันกับพันธมิตรในภูมิภาค คณะเสกาคณะเสนาธิการร่วมของเกาหลีใต้ระบุว่าเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับขออภัยพิสัยใกล้จากจังหวัดคังวอนเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีตามเวลาท้องถิ่นในวันนี้ซึ่งเป็นการทดสอบขีปนาวุธครั้งแรกในรอบหนึ่งสัปดาห์หลังจากทำสถิติยิงขีปนาวุธมากกว่า หกสิบ ลูกในปีนี้ซึ่งเป็นการขัดต่อมติของสหประชาชาติที่ห้ามไม่ให้เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธครับแต่ก็แน่นอนแหละครับทุกท่านใครพูดยังไงเขาก็ไม่จำเป็นต้องรับฟังนะครับต่อมามีข่าว confirm ชัดเจนแล้วครับว่าพรรครีพับลิกันของสหรัฐได้ครองเสียงข้างมากในสภาล่างแต่ว่าต่ำกว่าที่คาดนะครับพรรครีพับลิกันของสหรัฐนะครับครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้สำเร็จแล้วแต่ว่าทำผลงานได้แย่กว่าที่คาดการกันเอาไว้มากเลยทีเดียวจนสร้างความผิดหวังให้กับพรรครีพับลิกันที่หวังใช้ผลการเลือกตั้งกลางเทอมเป็นเครื่องปูทางไปสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำนักข่าว เอ พี รายงานนะครับเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนหรือว่าเมื่อวานนี้ว่าพรรครีพับลิกันได้เสียงข้างมากในสภาล่าง หลังจากที่นายไมค์ กาเซีย สสจากพรรครีพับลิกันเอาชนะนางคริสตี้ สมิธจากพรรคเดโมแครตได้ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ส่งผลให้รีพับลิกันนะครับมี สองร้อยสิบแปด ที่นั่งในสภาล่างสุด อย่างไรก็ดีครับก็ยังเหลืออีก สิบเอ็ด เขตที่ยังไม่ทราบผลการชนะนะครับหรือว่าแพ้แม้ว่าผ่านวันเลือกตั้งมาแล้ว หนึ่ง สัปดาห์ก็ตาม นี่คือข่าวล่าสุดครับที่มีการรายงานเข้ามานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข่าวเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจกันบ้างครับนักลงทุน มีอะไรเพิ่มเติมไหม อ่ะเดี๋ยวเราปิดท้ายกันที่ข่าวของดุลการค้าในประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ญี่ปุ่นขาดดุลการค้าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในเดือนตุลาคม หลังยอดนำเข้าพุ่ง กระทรวงการคลังญี่ปุ่นเปิดเผยในวันนี้ว่ายอดส่งออกเดือนตุลาคมของญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี โดยได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของยอดส่งออกรถยนต์ ชิป และก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็ทำสถิติเพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นเดือนที่ ยี่สิบ แล้วนะครับนี่เป็นข่าวนอกตารางครับที่เราได้นำมาเสนอกันครับนักทุน